แค่ฝันลมๆแล้งๆพอมีแฮงหัวใจบ่ได้คิดหยังหลายแค่ฝันเล่นๆแค่ได้เบิ่งได้แงนทุกๆเช้าเย็นส่ำนี้ก็เป็นบุญตาของอ้ายโอ้แม่นกยูงผู้เปิดสูงอยู่เทิงฟ้าแค่เจ้าเสิลงมาให้เห็นไกลๆได้เบิ่งเท่านี้อ้ายก็มีแฮงใจหลายแค่คนธรรมดาจังอ้ายโอ้ คงบ่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องปองไป สุภูสุคนอีกเช่นเคย วุธกาฬสินธุ์
ทั่ว ทั่วประเทศทั่วโลก
ฝันลงแรงๆเป็นยังคือบ่ได้ปล่อยเพลง โพสต์มาว่านมาปล่อยเพลงสิบเจ็ดเลยคือบ่ปล่อยเป็นแนวไหน
ครับ
ลิขสิทธิ์บ่เป็นลิขสิทธิ์เป็นหยัง
คือ
ไปกินน้ำกันพี่น้อง
มัน
เพิ่นบ่ให้ปล่อยบ่ เจ้าของเพลงบ่ให้ปล่อย เพราะว่าร้องไม่ดีเลยไม่ให้ปล่อย เออ
ร้องยังไม่เพราะ
ร้องไม่เพราะเมาเราเราไปห้องเพลง เสียงบ่มี พอส่งให้เจ้าของเพลงฟังบอกไม่ผ่านไม่ให้ปล่อยถ้าปล่อยจะจับเลยว่าซั่น แจ้งจับเลยติดคุกเลยละเมิดลิขสิทธิ์เลยว่าซั่น อืม กินน้ำก่อน คือว่าบ่ได้ปล่อยนะครับเนาะ เรียกว่าสิปล่อย พอดีว่านะครับเนาะคนกรุงเทพอ้อไพรัตนะครับเนาะโทรมา ว่าอ้ายว่าซั่น อย่าเพิ่งปล่อยเด้อว่าซั่นเป็นหยังครับว่าซั่น ผมเฮ็ดดนตรีมาใหม่ว่าซั่น ออกกินอีสานว่าซั่น สิปล่อยไปอันที่แรกมันกินสตริงจังไรกินแบบ ลูกกรุง เฮ็ดดนตรีมาใหม่ มีมีพิณมีแคนเข้ามา ยังเอาไหมนะ มีพิณมีแคนเข้ามานะครับกินในอีสาน ส่งมาให้ฟัง บอกว่า อ้ายเอาจังซี่ว่าซั่นคนกรุงเทพว่า ผม สิฮ้องกับบทเพลงนี่ว่าซั่นเฮ็ดดนตรีใหม่ เอาจังซั่นอยู่ว่าซั่น
<laughs> พี่ดิน
เอาจังซั่นติ ก็เลยคุยกันโดนเติบ เอาส่งเพลงมาฟังเนาะก็ม่วนกว่าเก่า ก็เลยให้วุฒิไป อัดเสียงใหม่
ร้องใหม่
ส่งไปให้คนกรุงเทพเราจะจัดการเอง จะเป็นแบบ featuring กัน feat กัน ระหว่างวุฒิกับคนกรุงเทพนะครับเพลงนี้นะครับดนตรีใหม่
เนาะ ร้องร้องด้วยกัน
ซาวใหม่ นะครับเนาะถ่าย เอ็ม วี ใหม่ ก็เลยบ่ได้ลง
ครับผม
แต่ว่าจะลงมื้อนี้ก็เลยบ่ลงคุยกันโอเคประมาณสิ้นเดือนนะครับอีกอาทิตย์กว่าๆแล้วนะจะได้ฟังกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี คนกรุงเทพ เอฟ ซี วุฒิกาฬสินธุ์นะครับเสียง เนี่ยเสียงคล้ายๆกันเนาะ
แม่นครับ
มาฟังว่า เมื่อเราเขาสองคนมาร้องเพลงคู่กันอะไรมันจะเกิดขึ้น เฉพาะไหม ลงเหวไหมหรือยังไหมฝาก เอฟ ซี ติดตามครับเนาะ
ก็เต็มที่
เต็มที่เสียนเดือน
ทำดนตรีใหม่
ทำดนตรีใหม่
ร้องใหม่
ถ้าฟังครับพี่น้องครับ
ครับผม
ไม่ใช่ cover นะดนตรีใหม่เลยนะแต่ว่าเพลงเก่าเลยละ
ก็คือเหมือนทำใหม่
ทำใหม่
เวอร์ชั่นใหม่
เวอร์ชันใหม่เออเวอร์ชันใหม่เราติดตาม
แม่น
คนกรุงเทพกับพุทธศิลป์จะร้องเพลงคู่กัน นะครับเอ้าวันนี้ไม่ยังกินเอง นี่ยัง
ซอยจุครับ
ยังก็แห้งเลย
สูตรใหม่
ตัวได้เยก
<laughs>
เจ้าเพี้ยวะเนี่ย
เจียวเพีย
สวัสดีเอาเพียมาใช้กันนะ
เพียว่าไหนอ๋อ
นี่ว่าเราเนี่ย
อ๋อเรียบร้อยครับมันแต่อันนี้
วันนี้เราจะจูกันเนาะเออ
นี่อันนี้เป็นจุครับผม
นี่ยังไง
อันนี้เป็นเนื้อก้อย
นี่ก้อย อ๋อ
ขัวก้อย
สูตรมุดกระชิ้นบ่
ปาดเลย
เทเลย วันนี้บ่เทโรดลวกกันเลย
ครึ่ง
พอกันพอกันเออ
เสียบ
ไม่ใช่ก้อยนะ
เอาไปขัวเอาไปก้อย
เอาไปใส่ก้อย
นี่ นี่ตัวเกินเพีย ปรุงเอาบ่ใส่สูตรรสบ่เนี่ย
ใส่เรียบร้อยนะครับ
ครับนี่ เพียแท้ครับมันตกคนจังซี่แล้ว
คุณตุ๋ยจักบาท
อืมลองมันก่อน มา
อันนี้ก็เป็น
ว่าว่าอะไรใส่ครับ
ไม่ใช่ซักผ้าบ้านยา
อันนี้อะไร
มันมันพิเศษมั้ย
วันนี้วันอะไรนะวันพิเศษวันอะไรวันพิเศษ
มันพิเศษ มัน มันเกิด
มันเกิดไปมันเกิดวุฒิกสิน
มันเกิด มันเกิด
นะมันเกิดวุฒิกสินบ่ เอาบอกเมื่อกันนะมันเกิดผู้ใด
เป็น วันเกิดพี่ปุ๊นะครับ
อ๋อ
นี่ก็
สิบเจ็ดพฤษภา
ค่ะสวัสดีค่ะเห็นว่าของกล่อง
เห็นอยู่ครับโอ้
อืมจุมันเกิดครับ ผมขึ้นตาเลย
Happy birthday นะครับ
ดูว่าเดียวบ่
Happy birthday to you
จุเนื้อ
ถ้าอื่นเขาบ่มีเค้กเอ้ยถ้าอื่นเขามีเค้กเลย แต่ว่าเฮาบ่มีเค้กครับ นี่เค้กของเราจุ
<laughs> ของแซ่บ
โอ้เราคือเผ็ดเดี๋ยวพี่ขึ้นใส่ร้ายเหรอ
<laughs>
โอ้โหเผ็ดเลย แต่พริกเยอะเกินไปนะคุณกันสินะอาวุธจุ
ลองชิมนะครับ
เผ็ดครับพี่น้องครับ
ตุยจังหวะตุยจังหวะ เอ
ได้ไหมเผ็ดดิน้
ย
เมื่อกี้ ฉันฉันสิร้องไห้อยู่
หายวะ
ฉันสิให้ทีมงานตัดต้นบอก
หืม
ตัดต้นไม้อีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวว่าฉันสิให้
นี่พวงเองตัว
บ่แม่นสิไปจงไว้เฮ็ดหยังเงาๆโคโลกิเลสี่หาซึ่งน่ะคือบ่เอาให้มันเจ้าคือเฮ็ดถี่ให้ซะใส่
ครับ ตามมันกันแล้ว
ตัวใดครับ
ตามกัน
ไอ้กกคูนนำบ่ม้วนเลี้ยวลงมาก่อน
ต้นพุ้นน่ะ เออก็ว่าซั่นเนี่ย
ลอย
เมื่อยเมื่อย
<laughs> ลอยก็เลยลงมามันสิเหียนะ
ฉันเองได้ให้แล้วค่ะเด้อเสียงแบบนี้เลยเด้ฉันสิบอกให้
<laughs> โอ้โห
ถามตะวันจะให้ถามตะวันจะให้
ฉันว่าสิถามแล้วฉันถ่าโดนแล้วนะถ่าบ่ไหว
นี่กกอันนี้ก็ว่อนแล้วนี่กกสมผู้ว่อนแล้ว
หมดแดงหลายหมดแดงหลาย
โอ้นะคะเพิ่น
เออ
อืม
เพิ่นตัดแล้วมันก็ยืดจนแขนซี่หาอันนี้นะโป้งขึ้น
<laughs>
ต้นจำปีพี่พี่ลิงไม่ไม่เหลือให้
เสียโป้ตัดก่อนตอนแรก
บอกกกจำปีมันสิผ่านสายไฟนะครับผมเลยเอาออก
ตัดมันจะตัดกินเบิด
พี่ต้องการให้ตัดอันนึงเทิงออกข้างใต้มันเป็นพุ่มแต่ว่าเสียโป้แล้วตัดอันข้างล่างออกก่อน
มันถือ มันถือสายไฟก็เลยตัดทิมครับ
แม่นครับ
ท่านเว่า
มันก็บ่ไปเบิ่งไงมันสายไฟเบิดข้างล่างมันสีนะครับก็ต้องตัดข้างล่างทิ้งให้หมด
แม่นครับมันสิช็อตลง
แล้วบางสายไฟมันอยู่สีอยู่ ต้องไปเคลียร์กับยานไฟขาดสวด
แม่นครับ <laughs> แต่ว่ากกคูนกับกกชมพู่บ่ทันแล้วเด้อ
อืมอืมจอ โอ้เผ็ดหมด โอ้พริกเผ็ดไอ้
คำใหญ่ๆเบิ่งอ้ายวุฒิ
สวดเอาบ่วด พวกมาเผ็ดอ่ะ
ซดเอาคักๆเบิ่ง
ผักอยู่นี่มะเขือก็มีครับ
อืม
แนวมักกูเกลือสิน กินในเบิดมือใช่จุ
พอดีครับ เนื้อนิ่มพอดี
ว่าว่ากระโดน
อืม
บ่น้อย
งัวน้อย
โอ้น้อยโอ้น้อยเกิดคม ตั้งมาคมหมดนี้ครับมาละ
อืม
นะ อื้อหือ
ขมจนย่างเด้า
เดี๋ยวครับมาละขี้นก นะ
อืม
อืมขมบวกขมมาแต่จ้า ไม่ได้
อืม
บอกเลขกันแล้ว
ไม่อยู่ผิดอยู่งานสิ
อืม
อ่ะ
มันอยู่ข้างล่าง
คำสุดท้ายพี่น้องตามละพระจากไป เพชรเพชร อืม เนาะฝากติดตามนะครับเร็วๆนี้แน่นอน ของกรุงเทพเพชรลิงกับวุฒิกาฬสินธุ์เพลงฝันลำลงแรง
ครับผม
บอก เอฟ ซี เราบอกดูว่าเราเลื่อน
ๆอืมบอกแล้วครับเลื่อน เลยคลิปนี้นะครับเนาะที่มาเนาะอำนาจพระจากไปก่อน สวัสดีครับตำรวจสุขุมทุกคนครับ
ครับ
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
นี่ นี่ อืม